วันพุธ ที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราอยู่ในช่วงอัฐวานสมโภชปัสกากล่าวคือในช่วงระยะเวลา แปด วันที่เราเฉลิมฉลอง ระลึกถึงการกลับคืนพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ พระวจนะของพระเจ้านั้นมีความเรียกว่าเข้มข้นที่จะนำเราให้ไตร่ตรอง ถึง ชีวิตของพระเยซูคริสต์ในช่วงที่พระองค์ได้กลับคืนพระชนชีพและบรรดาศิษย์ใกล้ชิดบรรดาอัครสาวกที่ ได้ติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิดในเหตุการณ์ต่างๆ ฉะนั้นวันนี้จากหนังสือกิจการอัครสาวกโดยเฉพาะนักบุญลูกาได้บันทึกเอาไว้ ในหนังสือ The Act of Apostle หรือว่ากิจการอัครสาวกนั้นก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์พระอาณาจักรในเริ่มแรก เมื่อวานนี้พอได้เล่าให้ฟังถึงว่าบรรดาคริสตชนนั้นได้เกิดขึ้นครั้งแรกที่จำนวน สามพัน คน ทีเดียวเลยที่ขอรับพิธีล้างที่ติดตาม ก็เพราะว่า ปีเตอร์หรือว่าเปโตรนั้นได้ ขจัดความกลัว แล้วก็ไม่ได้ขจัดความได้รับพระพรจากพระจิตเนี่ยเป็นแรงหนุนนำใจให้ออกมาเทศสอนสิ่งที่เทศก็มีเรื่องพระเยซูคริสต์ผู้สิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพ ฉะนั้นออกมาเทศสอนเนี่ยแล้วประชาชนถามอ่ะ โอ้เราจะต้องทำอย่างไร ชีวิตเราถึงไปสู่ความรอดได้ ก็เลยบอกว่าต้องเปลี่ยนแปลงท่าทีชีวิตแล้วก็ รับศีลล้างบาป แล้วแล้วก็เดินทางชีวิตใหม่ แล้วก็คนก็ติดตามนะครับ สามพัน คนกลุ่มแรกนี่ไม่น้อยแต่สิ่งที่น่าสนใจของเราก็คือในเริ่มต้นนั้น ทั้งตัวพระเยซูคริสต์เองทั้งบรรดา สาวกผู้ติดตาม เป็นชาวยิวนะครับ เป็นชาวยิว เพราะว่าเกิดในแวดวงวัฒนธรรมของยิว ภาษายิว ภาษาฮีบรูนั่นแหละ แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องถือตามกฎหมายของโมเสส จะต้องถือพระคัมภีร์โตรา ของยิว ที่เหมือนกันในพระคัมภีร์ไบเบิลในภาคแรกนะครับ ฉะนั้นต้องถือเรื่องราวในความเชื่อของอับราฮัม อิสอัค จาคอบอะไรเรื่องราวของประกาศกทั้งหลายทั้งปวง ฉะนั้นสรุปง่ายๆ แม้บรรดาอัครสาวกก็ยังปฏิบัติพันธกิจในหน้าที่ของตนเอง ที่ นับถือศาสนายูดาอิซึมหรือศาสนายิว กล่าวคือเมื่อถึงเวลาสวดภาวนา เขาก็ต้องไปสวดภาวนา โดยปกติแล้วชาวยิวหลักๆเนี่ยจะต้องสวดภาวนาสามครั้งจะต้องไปที่วิหาร คือเช้าเที่ยงแล้วก็บ่ายๆเย็นๆเนี่ยเขาจะต้องไป แล้วก็จะเป็นแบบเดียวกันเป็นศาสนกิจที่พึงปฏิบัติ ไปที่นั่นก็ไม่มีอะไรครับ ไปฟัง ในศาลาธรรมต้องไปศาลาธรรมก็ได้หรือว่าวิหารก็ได้นะครับไปอ่านพระคัมภีร์ในพระธรรมเดิมแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ทำกิจเมตตานี่ก็เป็นเรื่องปกติ ในวันนั้นเนี่ย พีเตอร์หรือเปโตรเนี่ยเขาก็ได้ไป แล้วก็จอห์นได้ไป ไปตอนที่บ่ายสามโมงเพื่อที่จะไปสวดภาวนา และมีคนเรียกว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่สามารถเดินได้มีคนเอามาวางไว้ที่ ประตูนั้นแหละประตูนั้นเรียกว่าประตูประตูงามหรือประตูอันสวยงามซึ่งมีความสูงมากนะครับประตูใหญ่อันนี้ประมาณสักเจ็ดสิบห้าหรือเกือบแปดสิบฟุตน่ะ ฉะนั้นทุกวันจะมีขอทานนั่งที่นั่นก็เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ก็เห็นชายคนนี้แหละ แต่ว่าพระองค์ไม่ได้รักษาบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมพระองค์ไม่รักษาก็นั่นแหละครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระองค์นั้นจะทำอัศจรรย์แต่ละครั้งนี้พระองค์นั้นมีเป้าหมายไม่ได้ทำอัศจรรย์แบบ เกะกะเกลื่อนกาทำไปทั่ว แต่ขณะเดียวกันพระองค์อาจจะบอกว่ายังไม่ถึงเวลาถึงกรณีนี้อะไรต่างๆแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ขณะว่าชายขอทานผู้นี้เนี่ย เขาก็มุ่งเขาก็เห็นพีเตอร์หรือเปโตรแล้วก็จอห์นเดินมาเนี่ยเขาก็หวังที่จะให้ ของกับเขาได้ ให้ให้เศษเงินกับเขาได้ในกะลาหรือในขันที่ขอทานแต่ทันใดนั้นเขาจ้องและสองคนเนี่ยฉันจะต้องขอเงินให้ได้ แต่เปโตรแล้วก็จอห์นก็พูดทันทีบอกเราไม่มีอะไรจะให้ นอกจากในนามของพระเยซูคริสต์ลุกขึ้นแค่นั้นเอง แล้วเปโตรก็จับมือเขาลุกขึ้น แล้วเขาก็เดินแล้วเขาก็โดดโลดเต้น เขาก็เข้าไปในในในวิหารสรรเสริญพระเจ้าอันนี้มีข้อคิดสำหรับชีวิตเรามากมายนะครับ เวลา เปโตรทำอัศจรรย์เนี่ย เปโตรใช้คำคำหนึ่งซึ่งยังมีผลณวันนี้ก็คือ ในพระนามของพระเยซูคริสต์แห่งนาซาเรต และวันนี้แหละในพิธีกรรมของเราในการที่อวยพรเนี่ยเราอวยพรหรือเราสวดจะได้ผลอย่างดีที่สุดในชีวิตทุกครั้งที่เราวอนขอนั้นต้องวอนขอในนามของพระเยซูคริสต์นะครับ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เรื่องราวนี้ถ้าจะมาเล่านี่เป็นเรื่องที่ต้องไต่ตองอย่างลึกซึ้งมากนะครับเพราะว่าพระองค์ได้สัญญากับสาวกหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันว่าจะประทานอำนาจถ้าใครเป็นศิษย์ของเราในการที่อำนาจในการรักษาอำนาจในการที่จะ ช่วยคนอื่นให้พ้นภัยพิบัติต่างๆนานาประการ แล้วก็เกิดขึ้นเพราะว่าความเชื่อส่วนตัวเนี่ย พีเตอร์หรือเปโตรเนี่ย เขาต้องมีความเชื่ออย่างสูง เขาถึงที่จะมั่นใจว่าอำนาจของพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะช่วยคนอื่นให้รอดได้แล้วก็ก็ทำเช่นนั้นสิ่งที่น่าคิดก็คือ ปีเตอร์หรือเปโตรเนี่ยเขาเขาไม่ได้อวดเลยนะอ๋ออันนี้เป็นฉันเองเพราะฉันเชื่ออันยิ่งใหญ่เพราะฉันนี่มีพละกำลังฉันได้รับพระพรฉันทำนู่นฉันเป็นคนทำไม่มีเลย เปโตรเขาพูดคำเดียวว่าอำนาจทั้งหมดนั้นก็คือจากพระเจ้า พระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคพระเจ้าของจาคอบ และในนามเน้นถึงพระเยซูคริสต์นี่แหละ ที่พวกท่านได้จับไปตรึงตายเพราะว่าตัวพระเยซูคริสต์นั้นบรรดาประกาศกได้พูดแล้ว ว่าลงมาเป็นเมสสิยาเป็นพระผู้ไถ่ ที่ปีเตอร์ที่พูดต่อฝูงชนประมาณนี้ก็เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นชาวยิว ยังไม่เชื่อถึงในพระเยซูคริสต์ยังไม่เชื่อถึงในพระนามของพระองค์จึงต้องอ้างอิงแล้วก็ที่จะบอกว่าพระองค์นั้นแหละก็คือบุตรพระเจ้าตามที่ประกาศกอิสยาห์ได้บอกนะครับวันนี้ก็อาจจะเป็นข้อไตร่ตรองแต่ข้อคิดสำหรับ พ่ออยากจะให้ในวันนี้ก็คือสังเกตชายคนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงคนนี้ เวลารักษาเนี่ยลูกานี่เป็นหมอนะครับจึงเขียนชัดเจนว่ากระดูกข้อเท้าของเขากับขาของเขาเนี่ยเชื่อมต่อกันเลยทำให้เกิดมีแรงขึ้นมาแล้วยืนได้เขาเดินได้ไม่ได้เดินธรรมดานะครับ เขากระโดดโลดเต้นและสิ่งที่เขาทำสิ่งแรกก็คือสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า สิ่งที่น่าคิดสำหรับเราก็คือเราน่าจะมาไตร่ตรองชีวิตเราเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยเราได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างไร ในอดีตเราได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างไร และเราก็ลืมง่าย เราได้สรรเสริญพระเจ้าดุจดังชายที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงคนนี้ หรือเปล่าเรากระโดดโลดเต้นเราสรรเสริญพระเจ้าหรือเราทำแค่ครั้งเดียวจบ เราก็เพราะว่าเราก็ไปใช้ชีวิตแบบเดิมฉะนั้นเงื่อนไขอันหนึ่งก็คือเราจะต้องมีท่าทีชีวิตเวลาพระเจ้ารักษาเราแล้วเราต้องเปลี่ยนท่าทีชีวิตเราสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้อยากจะให้ข้อคิดนะครับแต่หัวใจอีกอย่างหนึ่งในข้อคิดในวันนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงเรื่องเอมมาอุสมากกว่า เอมมาอุสก็คือศิษย์สองคนคือเคลโอพัส และก็อีกคนหนึ่ง ที่เดินทางกลับจากเยรูซาเล็มไปหมู่บ้านเอมมาอุสซึ่งห่างกันประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรกว่าๆนะครับระยะทางเขาเดิน แต่วันนี้เนี่ยลูกาได้บันทึกที่น่าฟังมากนะครับ ลูกาบทที่ยี่สิบสี่เนี่ยเป็นบทที่ไตร่ตรองเรื่องเอมมาอุสเนี่ยน่าทึ่งก็คือเป็นชีวิตเราณวันนี้ที่เราเดินทางทุกวันที่เราบางครั้งเรามาเป็นศิษย์พระเยซูคริสต์เราขายทุกอย่างเราก็มีความหวังแหละ ชีวิตเราก็ต้องต้องมีความหวังแหละเราต้องมีเป้าหมายเราก็ต้องติดตามพระเยซูคริสต์เราชอบตั้งคำถาม การมาเป็นคริสตชนนั้นเราจะได้อะไร การมาเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์แต่ละแต่ ตามพระองค์ไปแต่ละวันเนี่ยเราจะได้อะไร ฉะนั้นเรื่องราวของศิษย์เอมมาอุสทั้งสองเนี่ย ก็แท้ที่จริงแล้วก็คือถ้ามาเทียบนะครับเป็นเรื่องคู่ขนานที่เราไปร่วมพิธีบูชาขอบคุณหรือพิธีมิสซาเนี่ยอย่างใดอย่างอย่างอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับว่าเป็นพิธีบูชาขอบคุณในชีวิตแต่ละวันของเรานี่เอง เป็นการเดินทาง เราติดตามพระเยซูคริสต์เราต้องไปศาสนกิจไปร่วมมิสซาทุกวันอาทิตย์อย่างน้อยนะครับแต่บางคนก็ไปทุกวัน แต่นี่แหละลองมาเทียบสิครับ หลายครั้งเราคอตกเราเดินแบบหน้าเศร้าหมองเราผิดหวังต่างๆมากมายชีวิตเนี้ยมีแต่ความผิดหวังมากมายแล้วเราก็เดินคอตกเราก็อาจจะบ่นอาจจะว่าเราอาจจะเห็นว่า เอ๊ะ คำสอนเรื่องศาสนานี่อาจจะคุณค่าน้อยมันหายไปไหน เราเดินคอตกทั้งๆที่ทำงานทำอะไรอุทิศตนเองมากมายแต่เราก็ยังไม่ได้ผลหรือเป็นคริสตชนมันก็ไม่เกิดดอกออกผลก็เลยไปทางอื่นดีกว่าเดินคอตกกลับบ้าน กลับบ้านก็ไปไหนล่ะเพราะเราได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่เอ็มมาอุสแต่ว่าภาษาฟาฟรานซิสเชื่อว่าศิษย์สองคนนี้เป็นสามีภรรยานะครับเพราะอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้พูดถึงพูดถึงแต่ เคลโอพัสและอีกคนหนึ่ง ก็เชื่อว่าเป็นสามีภรรยาแน่นอน แต่ว่าในความคิดดั้งเดิมเนี่ยก็ทุกอย่างต้องเป็นผู้ชายหมดไงแต่ว่าจริงๆภาษาฟาฟรานซิสจึงใช้เรื่องเอ็มมาอุสนั้นมาเป็นเหมือนกับโลโก้ในการประกาศพระวจนะของพระเจ้านะครับในวันที่ประกาศพระวาจาพระเจ้าใช้โลโก้ศิษย์สองคนเอ็มมาอุส แล้วเขาเดินกลับพอเดินกลับนี่เราก็รู้เหตุการณ์แล้วล่ะพระเยซูคริสต์นั้นปรากฏ องค์มาเป็นชายแปลกหน้าในชีวิตเราแต่ละครั้งเนี่ยเราก็พบชายแปลกหน้ามากมายแต่หารู้ไหมว่าชายแปลกหน้าที่เราพบนี่แหละสำคัญ ก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองแหละบางครั้งที่มาเดินกับเราสนทนากับเราแต่เราไม่รู้จักพระองค์ ฉะนั้นเราต้องไตร่ตรองตรงนี้หลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ก็เล่าเรื่องราวต่างๆมากมาย ฉะนั้นหลังจากความเศร้า ความหมอง ความที่คอตกความที่เรียกว่าขุ่นเคืองในใจเนี่ย เราจึงเริ่มต้นมิสซาด้วยอะไรครับ ขอโทษพระเจ้า เราสวดกีรีเอเอเรซอนข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิดข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด เราสวดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิดหรือกีรีเอซอนเนี่ยก็หมายถึงการร่วมพิธีกรรมจะเกิดผลนั้นเราต้องรับตัวตนเองก่อนว่ามีข้อจำกัด เรามีข้อความทุกข์มีสิ่งที่ทำให้เราขุ่นเคืองใจมากมายทำให้เราผิดหวังมากมายเราจึงมาน้อมรับขอพระเจ้าได้ได้ยอมรับเราผู้อ่อนแอที่มีข้อจำกัดนะครับเราจึงเริ่มต้นแบบนี้ต่อไป พระเยซูคริสต์คนแปลกหน้าเดินอธิบายพระคัมภีร์ตั้งแต่โมเสสคือพระธรรมเก่าพระธรรมใหม่ เล่าพระธรรมเก่าอะเล่าเรื่องโมเสสเล่าบรรดาประกาศกเล่าทำนายถึงชีวิตพระเยซูคริสต์ก็เหมือนกันเวลาเราไปวัดโดยเฉพาะวันอาทิตย์เราจะได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า ทั้งบทอ่านที่หนึ่งบทอ่านที่สองพระธรรมเก่าอะไรต่างๆไล่มาเรื่อย แล้วเราไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอพระวาจาพระเจ้าเราฟังไปหลับไปหรือเปล่า แต่ว่าสองคนศิษย์สองคนมาอุดนั้นเขาใจเขาเร่าร้อนมากเขาเขาแปลกใจแต่ก็ยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นบางทีเราอ่านพระคัมภีร์แต่ละวันเนี่ยเราก็ยังไม่เข้าใจ จากนั้นใช้เวลาครับพระเจ้าจะค่อยๆให้เราเข้าใจทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ต่อไปสองคนนี่ก็ยังมีความสงสัยอยู่ตลอดเวลาสงสัยชีวิตตั้งคำถามชีวิตจริงของพวกเราก็เช่นเดียวกัน มีแต่ความสงสัยสงสัยเรื่องนู้นสงสัยการประทับอยู่ของพระเจ้าสงสัยพระเจ้ามีจริงอยู่ไหมหรือไม่ทำไมเกิดโรคระบาดซ้ำซ้อนไม่หายไปทักทีอะไรต่างๆนานาเราสงสัยในข้อความเชื่อสงสัยคำสอนมากมาย ด้วยเหตุนี้ทุกอาทิตย์เราจึงต้องยืนยันความเชื่อข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียวนะครับ พิธีบูชาขอบคุณก็จะมักจะต่อไปเป็นแบบนี้นะครับ ว่าในแต่ละวันนั้นเอ้ยในแต่ละครั้งที่เราไปร่วมพิธีนั้น ก็พระเยซูคริสต์นั้นในเหตุการณ์เอมมาอุสนะตอนนั้นเป็นเวลาเย็นเวลาค่ำทำทีทำท่าจะเดินเลยไป แต่ก็ศิษย์สองคนนั้นมามาพักกับเรามาอยู่กับเราก็เปรียบเสมือนแบบเดียวกันประตูวัดเนี่ยเปิดตลอดเวลาประตูวัดนี่ต้อนรับทุกคน แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เราก็เราก็มีแขกเข้ามาพบเรามีบางทีพระเยซูคริสต์มาหาเราเราต้องเชิญพระองค์เข้ามาด้วย พระพระเยซูคริสต์อยากจะมาหาเรา เราต้องเชิญพระองค์มา ไม่ได้อัตโนมัติพระองค์เข้าไปหาเราเองฉะนั้นอย่าปล่อยให้พระเยซูคริสต์นั้นผ่านไปโดยที่เรามองไม่เห็นเราต้องเป็นคนใจกว้าง เราต้อง เปิดประตูเชิญเชิญเข้ามาเชิญมาร่วมรับประทานข้าวด้วยกันเราจะพบแต่สิ่งดีๆด้วยเหตุนี้แหละ ผู้ที่เชิญเข้ามาเนี่ยแลดูเป็นเจ้าภาพนะครับศิษย์สองคนนั้นจะเลี้ยงอาหารแต่ที่ไหนได้ ด้วยการหักปัง เขาจึงจำพระองค์ได้ พระเยซูคริสต์จึงกลายเป็นเจ้าภาพซะมากกว่านะครับนี่แหละครับพิธีมิสซาที่เรามาแบ่งปันกัน คำสอนเริ่มแรกเนี่ยสำคัญมากนะครับตามที่ภาษากรีกเขาเรียกคอยโนเนียเนี่ย คอยโนเนียเนี่ยแปลว่าคำว่า commonness นะครับหรือการใช้ชีวิตร่วมกันฉะนั้นคริสตชนเริ่มต้นเนี่ยเขาจึงมีการแบ่งแบ่งปันกันหักขนมปังมีการแบ่งปันข้าวของเงินทองใครมีมากก็แบ่งให้คนที่มีน้อยใครร่ำรวยก็ให้คนยากจนอันนี้เป็นพื้นฐานของชีวิตเราเลยนะครับฉะนั้น คำนี้เนี่ยคอยโนเนียก็คือการแบ่งปัน การที่เรามีมิตรภาพ การเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนี่ยสำคัญมาก ฉะนั้นเมื่อพระเยซูแบ่ง หักขนมปังเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้รับการแบ่งปันอาหารทรงชีวิตจากพระองค์ ทันใดนั้นเขาก็ตาสว่าง ในชีวิตเราก็ตามืดตาบอดตามัวที่เรามองไม่เห็นความจริงในหลายต่อหลายอย่าง จึงต้องขอพระเจ้านั้นเปิดตาของเราเปิดตาหัวใจของเรานะครับ และทันใดนั้นอะไรเกิดขึ้นครับ ศิษย์สองคนนั้นจากเอมามุส เอมาอุสวิ่งกลับทันทีไปเยรูซาเล็มด้วยความกล้าหาญ ด้วยความกล้าหาญ เราสังเกตไหมครับ เขามาจากเยรูซาเล็มด้วยความกลัว เพราะไม่อยากจะพูดถึงกรุงเยรูซาเล็มอีกเลย เพราะเป็นที่ประหารชีวิตพระเยซูคริสต์ แต่ขณะเดียวกันเรามาเทียบในพิธีบูชามิสซาหรือพิธีขอบบูชาขอบคุณนะครับ จบมิสซาเขาจะพูดว่า Ite missa est หรือพิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้ว ให้พวกท่านก้าวเดินไปในสันติเถิด อัลเลลูยา อัลเลลูยา ในช่วงนี้นะครับ หรือว่าพิธีบูชาจบแล้ว ให้เราไปถวายพระพรแด่พระเจ้าเถิดก็แล้วแต่ แต่อันนี้เนี่ย Ite missa est ก็คือ ท่านไป ไปออกไปประกาศข่าวดี ไปด้วยความกล้าหาญ ไปด้วยความร่าเริง ฉะนั้นเวลามาพิธีบูชามิสซาทุกครั้ง เราไม่ใช่มาด้วยความเศร้า เรารับปังทรงชีวิตแล้ว เราได้ฟังพระวาจาพระเจ้าแล้ว เราต้องวิ่งกลับไปด้วยใจร่าเริง นำข่าวดีอันนี้ไปประกาศแก่ผู้ที่สิ้นหวังหมดหวังในชีวิต นี่แหละครับคือคำสอนของเทศกาลอีสเตอร์หรือปัสกากับเราทุกคนนะครับ พ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้ ผู้ที่หมดหวังในชีวิต ผู้ที่เดินคอตก ผู้ที่ไม่รู้จะไปทางไหน ขอให้พระเยซูคริสต์นั้นแหละเป็นกำลังในการที่ให้ตาสว่าง และวิ่งกลับไปเพื่อประกาศข่าวดีมีแต่ความยินดีในชีวิต และภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ ผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้ ผู้ที่วันเกิดในเดือนเมษายนนี้ทุกคน และเจตนารมณ์ต่างๆที่พี่น้องต้องการ ขอพระเจ้าประทานพระพรให้ทุกคนมีกำลังเข้มแข็ง และตาสว่างทั้งกายและใจ อาเมน